สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เจอกับรายการ Akeinspire By Dr.Thanom Deesoi นะฮะ ซึ่งอาจจะนานๆเจอกันแต่ว่ามาเจอโครงการนี้แล้วผมรู้สึกว้าวมากคำว่าว้าวมากก็คือว่าถามเจ้าของโครงการแล้วบอกยังไม่ได้ขึ้นป้ายสักป้ายเลยนะฮะ แต่ปรากฏว่ามีคนจองเรียบร้อยแล้วไอ้บ้านที่เห็นเป็นหลังๆเนี่ยนะครับ แล้วไม่กล้าทำการตลาดด้วย กลัวว่าจะสร้างไม่ทันขายมันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ วันนี้ผมมายืนอยู่ที่ตรงนี้ที่ไหนครับพี่ที
ตอนนี้อยู่ที่อ้อมน้อยครับเพชรเกษมสายสี่โครงการชื่อโครงการมณีเพชรเกษมสายสี่ครับก็ชื่อมณีแล้วก็อยู่ถนนเพชรเกษมก็มีทั้ง
มีทั้ง
มณีและมีทั้งเพชรด้วยโอ้โหรวยมาก
โอ้ว้าวชื่อโครงการมณีนะชื่อชื่อบ้านๆจำได้ทันทีว่าชื่อมณีอันแนะนำตัวหน่อยพี่
จำได้ในทันที ครับก็ชื่อเมธีนะครับชุมพลไพศาลครับเรียนกับอาจารย์เนี่ยเป็นคนเปิดโลกเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรียนกับอาจารย์เนี่ยรุ่น
พี่ดี
รุ่นหกสิบสามชวนคุณรวย
ชวนคุณรวยด้วยสังหาโดยใช้เงิน่รุ่นหกสิบสาม
ใช แล้วก็สร้างเก่งรุ่นสี่สิบสอง
รุ่นสี่สิบสองสร้างเก่งรวยกว่ารุ่นสี่สิบสอง
แล้วก็สร้างคาหลังแรกรุ่นสิบหก
สร้างขายหลังแรกรุ่นสิบหกคือฉันไม่สนใจตัวเลขฉันจะเรียนนะฉันก็จะเรียนตัวนี้แหละ
ละ ใช่ก็เรียนเดือนนั้นแหละ
ไม่ไม่ถือเคล็ด
ลงให้ครบมันเดือนนั้นแหละ
อ๋อลงให้ครบเดือนนั้นนะฮะ
ครับแล้วก็ล่าสุดนี้อยู่
ผมเห็น
ซี บี ดี ด้วย
ซี บี ดี รุ่นหนึ่งเป็นรุ่นบุกเบิกนะฮะตอนนี้อาจารย์มีทั้งหมดสี่คอร์สพิธีเก็บเรียบร้อยทั้งสี่คอร์ส
รุ่นหนึ่งด้วย ใช่ อ้าวไม่ได้ห้ามพลาด
ห้ามพลาดนะห้ามพลาด
<laughs> พลาดแพงมากถูกไหมครับ
เอาพลาดแพงมาก
อ้าวพลาดก็ไม่รู้อะไรอย่างหนึ่งมันก็ราคามันแพง
ฮะความไม่รู้มัน
มันแพง
แพงนะฮะพิธีทำไมถึงสนใจเดิมๆเป็นอะไรนะเป็นคุณหมอเป็น
ก็จริงๆทำคลินิกความงามครับเป็นวิทยากรการตลาดออนไลน์หลายคนอาจจะเจอใน
ครับ ฮะ
ไลน์ Certified Coach ปัจจุบันก็เป็นอยู่ปี สองพันยี่สิบสอง ครับแล้วก็ชอบทำอะไรใหม่ๆอยากหาอะไรใหม่ๆ
ครับ ครับ
แต่อสังหาเป็นอันที่อยู่ที่สุดท้ายเลย
ฮะ
แต่ว่าวันหนึ่งเจอ YouTube อาจารย์ก็ทำให้รู้สึกเฮ้ย
ครับ
เราก็ทำได้นี่เราก็น่าลองอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็ เริ่มมาทำก็เริ่มเริ่มเรียนจากอาจารย์ก่อน เป็น
ปีไหนว่าเรียนปีหกสามมั้ง
สองพันยี่สิบปลายปี
อ่าหกสาม
แล้วก็เรียนจบปุ๊บก็ร้อนเนี่ยร้อน
ร้อนเลย
<laughs> ร้อนก็วิ่งหาที่ก่อน
มาหาตรงนี้
ใช่ครับวิ่งหาที่ก็ดูดูเป็นดูเป็นร้อยแปลง
จริงๆบ้านอยู่ตรงนี้ปะ
ไม่ครับผมอยู่ฝั่งธนอยู่ราชบูรณะ
อยู่ราชบูรณะธุรกิจนะอยู่ในเขตกรุงเทพ
ใช่ครับแต่
แล้วทำไมมันมันมันวิ่งไปหาเยอะเลยเหรอ
ในกรุงเทพที่มันแพงครับ
อ๋อในกรุงเทพมันที่มันแพง
เราก็ดูแล้วเอ๊ะมันมันมันฟรีแล้วมันมันไปได้ไหมจะมาเจอที่แปลงเนี้ยที่คิดว่าทำเลได้
ครับ ครับ
ใช่ เราก็สามารถ
อันนี้เกินร้อยไหมเกินร้อยไหมมาเจอแปลงนี้
เกินร้อยหมายความว่า
เกินร้อยแปลงไหมที่ดู
ผมคิดว่าใกล้เคียงแต่ว่าผมด้วยความที่ชอบทำออนไลน์ใช่ไหมครับ
ใกล้เคียง ฮะ
ก็จะดูบนออนไลน์เป็นหลัก
อ่าอ่า
ซึ่งไม่ดีนะจริงๆต้องดูในพื้นที่จริงใช่ไหมครับแต่เราใช้ออนไลน์เนี่ยกรองก่อน
อ่า ครับผม ฮะ
ผมก็จะกรองด้วย Google Map ถ้าใครอันนี้ถ้าใครเอาไปใช้นะครับใน Google Map เนี่ยเราเราเราพิมพ์หมุดเนี่ยเราสามารถพิมพ์แล้วก็สร้างเป็น
ครับครับ
list เอาไว้ได้
อืมอืม
เราก็จะเหมือนทำ farming เนาะเหมือน
Farming listing ตามที่เราคุยกัน
อืมมันก็จะเห็นเลยว่าเรามาในพื้นที่เนี้ยเราจะรู้ว่าที่ดินเนี่ยจะถูกจะแพงเนี่ยมันมันไม่มีหรอกถูกแพงมันมันเกิดจากการเปรียบเทียบพื้นที่ข้าง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีพื้นที่ข้างๆ
อืม
เราจะรู้ว่าที่ดินไหนถูกหรือแพงที่ไหนเป็นไปได้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
พอเราเริ่มทำข้อมูลมี Data
ครับ
เราก็ไม่ต้องลุยมาดูเยอะมาก เราก็ดูบนออนไลน์ก็ดูว่าแปลงเนี้ยมันมันโดดเนอะราคามันโดดกว่าที่อื่น
ครับ
ราคามันน้อยกว่าที่อื่นอย่างเงี้ยเราก็จะสนใจแปลงที่ราคาโดดเด่น
อืม อืม
ก็ค่อยๆดูอีกทีก็จะประหยัดเวลา
ครับผม
ครับ
อันนั้นคือวิธีหาที่
ใช่
ก็ใช้เวลาเป็นปีไหมกว่าจะเจอแปลงนี้
เดือนเดียวครับอาจารย์เพราะว่าต้องรีบมันร้อนอาจารย์
เฮ้ย มันร้อนใช่ไหมกลัวไฟมันมอด โอ้โหเดือนเดียวเจอเลยเหรอ
<laughs> มันร้อน เดือนเดียวก็มัดจำแล้วก็ซื้อที่
ฮ่าฮ่า
แล้วก็เริ่ม แต่ว่า
การเทียบกับราคาตลาดราคาเราได้ใกล้เคียงถูกกว่าแพงกว่าหรือว่าเราพอใจ
คิดว่าถูกกว่า แต่ว่าก็ไม่ได้ถูกมาก แต่ความเป็นไปได้ เวลาที่เราพัฒนาแล้วมันเป็นไปได้ ผมคิดว่าโอเค
เอาเข้าคิดฟีดตามที่เราเรียนมาแล้ว
ใช่
เอ้ย แปลงนี้ได้นะเว้ยประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่ถ้ามันเป็นไปได้
ครับผม ได้กี่ทั้งหมดกี่ยูนิต
ตรงนี้พื้นที่สามไร่สามงานห้าสิบตารางวาครับ ก็แบ่งตอนแรกเนี่ยด้วยความที่มาซื้อเนี่ย เราเราเราก็คิดว่าจะทำแบบแปดหลังปกติอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยแบบผ่านไปสามปีแล้วค่อยทำต่ออะไรเงี้ยครับแต่พอเราซื้อปุ๊บแล้วมาทำจริงเนี่ย
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
เราก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดใช่ไหมครับ ก็ไปจบ solution ที่ว่าเราทำส่วนที่ไม่เป็นจัดสรร
อ่า
แล้วก็ประกบกับจัดสรรจิ๋วด้วย
อืม
ก็เลยเป็นเคสที่ที่เป็นเป็นอ่า หลังแล้วก็มีแบบจัดสรรจิ๋วประกบด้วย แต่ว่า แล้วเป็นโครงการเดียวกัน
ครับ
แล้วก็เราใช้สิทธิ์ในข้อกฎหมายที่ว่าเราแบ่งแปลง แล้วถ้าเกิดเกินแปดเกินเก้าแปลงเนาะเราต้องเข้าจัดสรรเราก็เข้าจัดสรรตามกฎหมาย
อ่า เราถูกต้องตามกฎหมายเลย เราไม่ได้มีหนีกฎหมายอะไรเลย
ใช่ ใช่ ก็นอนหลับ
อืม นอนหลับกินอิ่มนะฮะ ถ้าเราหลบๆนี่ก็อาจจะ
ครับ
มีหนาวหนาวร้อนร้อนๆ
ครับ
โอเคได้ทั้งหมด
ได้ทั้งหมดยี่สิบสาม
ยี่
ยูนิตในนี้ก็จะมีสี่
ยี่สิบสามยูนิต
type ครับ มีบ้านเดี่ยวสอง type
ครับ
แล้วก็บ้านแฝดหนึ่ง type แล้วก็มีโฮมออฟฟิศด้วย
โยโฮมฟิศคือตรงที่เรายืนนี่ใช่ไหม
อยู่ด้านหน้า ใช่ ก็จะขึ้น
เนี่ยที่ต่อเข็มไว้เนี่ยนะ
ใช่ หลังสุด หลังจากที่เกิดชุมชนแล้ว
อ๋อ ครับผม
เราก็จะขึ้นเป็นโฮมออฟฟิศด้านหน้า
ไม่ใช่อาคารพาณิชย์นะ
เป็นโฮมออฟฟิศ
เป็นโฮมออฟฟิศซึ่งยังเป็นเทรนด์ที่ไปได้
ใช่ ใช่
โอ้ การดีไซน์ไว้ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบสาม ยูนิต ราคาเริ่มต้นแถวนี้
ราคาเริ่มต้นอาจจะไม่บอกบอกราคาสุดท้ายดีกว่า
อ่า ราคาสุดท้าย
<laughs> ราคาสูงสุดในที่นี้ก็คือ ห้าจุดเก้าเก้า ล้านครับก็จะเป็นที่ดิน
ห้าจุดเก้าเก้าล้าน
หกสิบสองจุดเก้า ตารางวา ก็เป็นหลังที่ที่เด่นสุดด้านหน้าสุดเลย
อ่า ตรงหลังนี้ที่เรามองเห็นนี่ใช่ไหม
ใช่ซึ่งลูก
ขายแล้ว
เออไม่อยากยังไม่อยากขายเพราะไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ แล้วก็ต้นทุนจะยังไงเราก็กลัวค่าของขึ้นอะไรเงี้ย
ฮะ
แต่ลูกค้าก็ไม่ยอมก็แบบจะเอาให้ได้
โอ้โห อยากเจอไหม
<laughs> ป้ายก็ยังไม่ได้ติด <laughs> เขาก็บุกเข้ามาก็โอเคอ่ะก็โอเค
ลูกค้าไม่ยอม
ให้เขา
เขาบุกมาเลยเหรอ แล้วเขาหาว่า
บุก
เอ๊ะใครขาย
เปิดประตูแล้วก็ยังใช่เขาก็ขอเบอร์มา <laughs> โทรตาม
ขอเบอร์โทรหาพิธีเลย
ใช่เขามาดูดูตั้งนานแล้วนะวนมาเลยอย่างเงี้ยเขาเขากลัวเขาเสียโอกาส เพราะว่าเขาชอบ
ตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลย นี่คือวิญญาณของความเป็นนักธุรกิจนะแสดงว่าถูกหลัก
ใช่ ใช่
คุณก็เลยกัดฟันขาย
<laughs> ก็เออก็โอเค ขายก็ได้อะไรเงี้ยทำสัญญา เราก็กลายเป็นว่าพอทำสัญญาปุ๊บก็ต้องเร่งสร้างแล้ว
ว้าว ฮะ
ก็ต้องทำให้ได้ตามสัญญาที่ให้กับลูกค้า
อ๋อใช้เวลาทั้งหมดกี่เดือนแล้วตั้งแต่มาเห็นเป็นรูปเป็นร่างหนึ่งสองสามสี่
ก็หลังจากซื้อที่ดินใช่ไหมครับ
ห้า
เราก็
ครับ
planning นานพอสมควรครับเพราะว่ามันเป็นเคสที่เป็นบุคคลธรรมดาด้วย
ครับ
เพราะว่าหลายท่านบอกว่าถ้าทำแปลงใหญ่ๆเนี่ยจะต้องเป็นนิติบุคคลใช่ไหม
อืม ครับ
แต่เราอะซื้อที่ดินในนามบุคคลธรรมดาแล้ว
อันนี้ชื่อพิธีเลยเหรอ
ใช่ทั้งหมด
ทั้งจัดสรรทั้งไม่จัดสรรเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ตอนเป็นเคส
แต่แต่แต่ตอบโจทย์เรื่องภาษีคุณเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ใช่
คุณนอนหลับแล้วนะ
ใช่ก็ใน ซี บี ดี ก็เจอท่านอาจารย์จอมนะครับก็มาบอกก็ทำให้
อ่าเป็นนายกสมาคม
ใช่ผู้สอบบัญชี
ภาษีอากรแห่งประเทศไทย
ก็ ก็นอนหลับ เพราะว่าเรารู้ว่าใช่ทำนิติบุคคลก็ได้
นอนหลับแล้ว
บุคคลธรรมดาก็ได้ แต่ถ้าเรารู้
ก่อนหน้านี้นอนไม่หลับใช่ไหม
ตอนนี้ก็พะวงงงมันมีหลายเสียงมีหลายความคิดเห็นมีข้อมูลหลากหลายอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ เขาถามว่าเขาว่า
เขาว่าใช่
แล้วใครว่าเขาว่า
<laughs> พอเราพอเรารู้ข้อมูลแน่ชัดเราก็ไม่กลัวแล้ว
ฮะ
อ่าเรารู้ว่าถ้าบุคคลก็ไปได้
อืม
นิติบุคคลก็ไปได้นะครับมีเส้นทางคนละแบบ
ครับผม
ก็จัดการภาษีได้ถ้าเรามีข้อมูล
อืม อืมโอเค
ครับ
ซี บี ดี มีคำตอบให้นะครับ
ครับ
โอ้ตอนนี้ขายไปหลายหลังแล้ว
ก็หลายหลังแล้วก็ต้องเร่งสร้าง
อ่ากลับมาที่เรื่องขาย สรุปสรุปแล้วจะกำลังจะถามว่ากลยุทธ์การตลาดไม่มีอะไรเลยมีก็คือ
ก็ที่อาจารย์บอก อ่าทำเลดี
ฮะ
อ่า
อ่าเอาก็เอาเอาเดี๋ยวเอาคืนกู
ราคาได้ ดีไซน์โดนนะถูกไหมครับ
อ่าอ่า
ใช่ ก็ทำเลเนี่ยผมคิดว่าเป็นทำเลที่ดี ถ้าเทียบกับโครงการข้างเคียงเนี่ย
ครับ
เราไม่ต้องเข้าซอยลึกมากเราออกไปแค่
ครับ
แปดร้อย เมตร เราก็ถึงถนนเพชรเกษมหลัก แล้วตรงนี้ก็เป็นชุมชน
อืม ครับ
แล้วทำเลตรงเนี้ยชุมชนเนี่ยปกติต้องขึ้นเป็นทาวน์โฮม
ครับ
แต่ว่าตอนที่เรามาสำรวจเราก็เจอว่าทาวน์โฮมเนี่ย oversupply หมดแล้ว
โอ้เมื่อกี้เราเข้ามาเนี่ยล้าน
ฟีดเนี่ย ใช่
จากเก้าล้านเจ็ดเก้าทาวน์โฮมทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ฟีดเนี่ยมันเป็นทาวน์โฮม
อืม
แต่ว่าถ้าเราทำทาวน์โฮมคือ oversupply เพราะฉะนั้นก็เป็นบทเรียนว่าทำฟีดมันได้
ครับ
แต่หน้างานจริง
ฮะ
oversupply ไหม
demand จริงตลาดจริงอะตอบไหม
ใช่ ใช่ถ้ามันไม่ได้ผมก็ต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยน product ขึ้นมาเป็นบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยว
ครับ
ครับก็ก็จะเป็นในโซนที่ใกล้ถนนใหญ่ที่สุดที่ที่เป็นบ้านเดี่ยวและบ้านแฝด
อืม ครับ
ครับ
โอ้เหรอแถวเนี้ยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ถ้าข้างเคียงจะเป็น precast หมดแล้ว
ครับ
ครับแต่ลูกค้าก็ยังอยากได้แบบที่เป็นก่ออิฐฉาบปูน
คอนเทม
ใช่ contem เป็นก่ออิฐฉาบปูนสามารถต่อเติมได้อะไรเงี้ยก็จะตอบโจทย์กับลูกค้าที่ที่เขามองอนาคต
ฮะ ครับ
ไว้ข้างหน้าว่าจะต่อเติมหรือยังไง ซึ่งก็ทำเลเนี่ยคิดว่าได้แล้วเพราะเราอยู่ใกล้
ฮะ
ชุมชนเราอยู่ใกล้ถนนใหญ่ใช่ไหมครับอ่า
ครับ ทำเลดีแล้ว
ใช่ดีไซน์อ่ะราคาได้ราคาก็ได้แน่นอนเพราะเราเป็นคนกำหนดถูกไหม
ราคา
<laughs> เราก็รู้ต้นทุนเราคุม
<laughs> แต่เราดูแค่ข้างข้างเคียงที่สวนหลังขยันเนี่ยเขาคงไม่ขายราคาห้าเก้าเก้าพี่ถ้าเขาจัดสรรใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ผมว่าอ่ายังไม่มีก็เจ็ดแปดอัพอ่ะ
ครับ
ถ้าเป็นโครงการอื่นนะ
ใช่เราก็ไปดูเรื่อง
ดีไซน์
ดีไซน์เนี่ยต้องต้องบอกว่าเราไปเจอกัลยาณมิตรในคลาสเรียน
ฮ่าฮ่าฮ่า
นอกจากในคลาสเรียนเราเจอนักพัฒด้วยกันแล้วเนี่ยเรายังเจอแบบซัพพลายเออร์อื่นๆเนาะหนึ่งในนั้นก็เป็นสถาปนิกน้องคนหนึ่งที่รู้จักกัน
ครับ ครับ
ชื่อชื่อน้องตั้งไม่รู้จะจำได้ไหมตอนนั้นเจอในคลาสเรียน
น้องตั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวจำได้ไหม
สร้างขายหลังแรกครับ
อ่า ครับผม
น้องก็น้องก็มาร่วมงานด้วยกันน้องก็ให้โอกาสก็พัฒนาเรียนรู้ด้วยกันศึกษาด้วยกันว่า
อือฮะ ครับ โอ้
จะออกแบบ product ยังไงดีที่ไม่เหมือนที่อื่นอย่างเงี้ยครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็เราก็ได้ product ที่ที่แตกต่าง
ครับผม
ครับก็จะเป็นบ้าน บ้านในไซส์ราคาแบบเนี้ย แต่ว่ามี double volume
ครับ
ครับเราก็ได้พื้นที่ใช้สอยที่ใหญ่ เราตัดตัดระเบียงออกหมดเลย
อืม ครับ
เราเอาไปเอาไปไว้ในพื้นที่ข้างในอย่างเงี้ยครับ
โอ้ไม่จำเป็นต้องมีระเบียงยื่น แต่ว่าไปเพิ่มพื้นที่ห้องให้มันใหญ่ขึ้น
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ก็จะดูว่าเอ้ยบ้านทำไมหลังใหญ่ แล้วทุกคนก็จะถามว่าที่ดินเท่าไหร่
อ่า
ทั้งๆที่ที่ดินเท่ากันแต่บ้านหลังใหญ่กว่า
ครับ
เพราะว่าเราเอาระเบียงใช่เข้าไป
แต่ในพื้นที่ใช้สอยมากใช่ อ๋อโอเค นี่คือการตลาดโดยที่ยังไม่ได้พูดถึงว่าคุณจะไปทำอะไรนะ Facebook Ad คุณยังไม่ขึ้นป้ายยังไม่ได้ทำเลย แต่ถ้าตัวมันโอเคแล้วมันจบแล้วมันขายตัวมันเองนะ
ใช่
จองไปหลายหลังละ
จองไปหลายหลังแล้วครับ
จองไปหลายหลังละ
ต้องเร่งสร้างครับ
เร่งสร้าง ตอนนี้ใช้คำว่าสร้างไม่ทันขายนี่ใช้ได้อยู่ไหม
สร้างไม่ทันขายสร้างไม่ทันขายใช่ครับ
ใช้ได้เลยใช่ไหม ในเขตกรุงเทพเนี่ยนะ อ่ะคำถามสุดท้ายโอ้พี่ดีก็ทำทำทำนะด้วยความที่เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ความรู้ดีระดับหนึ่งไม่ใช่ระดับหนึ่งนะ
ก็ เรียนรู้จากอาจารย์นะชอบเรียนรู้
ไม่ใช่หลายระดับแต่ว่ามันมีบางคนเนี่ยที่เขาตัดสินใจไม่ได้ทำไมพิธีทำธุรกิจมาแล้วทำไมเรียนก็เยอะความรู้ก็เยอะทำไมตัดสินใจเร็ว
อืมหนึ่งจากต้อง
นี่ผมกำลังกระแทกคนที่ไม่ตัดสินใจ
มันเริ่มจากมันมันเริ่มจากข้างในเนาะเริ่มจากตัวเรา เริ่มจากข้างในครับเริ่มจากข้างใน
เหรอ
ถ้าเราถ้าเรามองเอ้ยมองเป้าหมาย
ครับ
ที่เราอยากจะไปอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะเห็นว่าเอ้ยเราจะไปเส้นทางไหน
ฮะ
แล้วเส้นทางอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่ที่มันจะพาเราไปถึงตรงนั้นได้
ครับ
ครับพอเรารู้เส้นทางเราก็ต้องเดินไป
รู้เส้นทางแล้วต้องตัดสินใจเดินไม่ใช่รู้แล้วก็ยืนมองมันไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
เวลาก็จะผ่านไปเรื่อยๆอะไรก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับเรา
ครับ
โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าคนมีวิสัยทัศน์นะครับเห็นโอกาสนะครับเห็นความเป็นไปได้จับต้องได้ซัดทันทีเลยตะครุบแล้วก็ลุยทันทีเลยนะฮะดังนั้นวันนี้เราพาทีมงาน ซี บี ดี หนึ่งนะฮะ Club of Billion Developer นะครับนักพัฒน์พันล้านแล้วก็มีพวกเราที่อีกส่วนหนึ่งนะฮะเป็นสร้างเก่งรวยกว่ารุ่นห้าสิบเอ็ดนะครับได้อยู่ใกล้ๆมาแจมกันด้วยนะครับวันนี้มาอุดหนุนพรรคพวกเรานะร้านตะวันเมรอนแสงตะวันเมรอนอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับอยู่สายสี่
สดสด แสงตะวันเมลอนฟาร์ม
อ่ะ โอเค ฝากร้านหน่อย
ฝากร้าน
ทำธุรกิจอะไรอยู่ไปฝากได้เลยเพราะว่าของอาจารย์มีคน
ก็
พอดูอยู่เช่นเฮียตีล้อโตที่ศรีราชาอ่า
สวัสดีครับ
อ่ะพนัสขอโทษขอโทษพนัสพนัส
ก็ตอนนี้ก็มีธุรกิจคลินิกความงามนะครับชื่อลอตเต้คลินิกครับ
ครับชื่อ
ก็
ลอตเต้คลินิก
หกสาขาทั่วกรุงเทพจะมีประชาอุทิศบางมดนะครับ บางบอน เจริญนคร ศรีนครินทร์สายไหม แล้วก็บางใหญ่ล่าสุดครับ
อ๋อบางใหญ่เพิ่งไปเปิดใช่ไหมฮะอ่าอ่าอ่าอ้างว่ามาจากอาจารย์นี่มีส่วนพิเศษไหมโทรหาพี่ทีได้
ใช่ครับ ก็ ได้
ครึ่งราคา
บอกได้ <laughs> เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้
ว้าวนะครับเออตกลงเอ้ยตะวันแสงตะวันนี่จะลดราคาไหมเนี่ย
อ่าฟาร์ม
อ่ะ ครับ
จะบวกเพิ่มไปอีก
โอเคลดพิเศษนะฮะพวกเรานะฮะอ่าขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่มาเยี่ยมเยียนโครงการมะนีนะฮะอยู่ที่ถนนเพชรเกษม ซอยเพชรเกษม เก้าสิบเอ็ด แปดร้อย เมตร ถึงปากซอยนะครับ บ้านหลังเดี่ยวหลังเบ้อเร่อเลยนะ ถ้าเป็นโครงการปกติน่าจะ เจ็ดแปด ล้านนะฮะแต่นี่ขายแค่ ห้าจุดเก้าเก้า ล้าน แต่ sorry หลังนั้นขายไปแล้วนะครับ ถ้าอยากได้ก็ต้องไปดูหลังอื่น ๆ ต่อๆไปนะครับยังมีอีกหลายหลังนะครับที่สร้างไม่ทันขายวันนี้ต้องขอบคุณพิธีนะฮะเป็น Line Coach Certified Line Certified Coach นะฮะแปลว่าอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามลอตเต้ด้วยนะครับ และปัจจุบันนี้ถือว่าเป็น developer เลยเป็นนักพัฒนล้านตัวจริงแล้วนะฮะคือโครงโครงการจัดสรรเลยนะฮะโครงการแรกนะครับ แล้วก็หวังว่าจะมีโครงการถัดๆไปนะครับพันล้านหมื่นล้านน่าจะไม่ยากสำหรับพิธีนะครับ ขอบคุณพิธีมากครับขอบคุณครับขอบคุณพวกเราทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ